Event Marketing อี พี ห้า by Brandex ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน จี เอฟ พี สองศูนย์สองสี่ ค่ะ เราจัดงานนะคะอยู่ที่ไบเทคบางนาจัดวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
ต่อธุรกิจของคุณกับพันธมิตรที่เหมาะสมและอุตสาหกรรมที่ลงตัวในงาน จี เอฟ พี สองศูนย์สองสี่ นี่คือนิทรรศการเดียวในอาเซียนที่เน้นอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอที่มีเทคโนโลยีและเครื่องจักรทันสมัยจากแบรนด์ชั้นนำในประเทศและต่างประเทศ พบกับคาราวานเครื่องจักรหลากหลาย ทั้งเครื่องปัก จักรเย็บผ้า สิ่งทออัจฉริยะ อุปกรณ์เสริม ซอฟต์แวร์ ระบบอัตโนมัติ และ เอ ไอ ตลอดจนผู้ผลิต โอ อี เอ็ม ที่จะพบกับเจ้าของแบรนด์
ในวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่เข้าร่วมงานนะคะ ว่ามีความคาดหวังอะไรกับงานนี้ และมีมุมมองอะไรในการมองธุรกิจอุตสาหกรรมอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้ผมตั้งใจจะมาดูจักรปักคอมพิวเตอร์ครับ เป็นขนาดหนึ่งหัวก่อนเพราะว่าผมสนใจในธุรกิจจักรปักครับ แต่ในอนาคตค่อยๆขยายต้องหาพันธมิตรที่เกี่ยวกับงานจักรปักคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะมีพวกวัสดุอุปกรณ์ที่ประกอบที่ใช้ในการปักครับ
ทางด้านเกี่ยวกับ garment ค่ะ เกี่ยวกับเสื้อผ้า เพราะลูกเขาจะทำดีไซน์เกี่ยวกับเสื้อผ้าของฝรั่งเศสและอิตาลี ก็ดูซัพพลายเออร์ดูพวก machine ที่แบบว่าผลิตอ่า weaving อ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ปักงานปักงานปริ้นงานสกรีนเนี้ยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความคิดเห็นของผู้ที่เข้ามาร่วมงาน ทางเราต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ และเราขอฝากบูธ Brandex ดี สามสิบสาม ฮ หนึ่งศูนย์สาม มีกิจกรรมและของรางวัลอีกมากมาย แล้วพบกันที่งานนะคะ